กราบสวีดัสและก็สวัสดีคนรักฟุตบอลกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับก็มีข่าวที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอีกแล้วนะครับ เนื่องจากครับโรมาโน่นะครับเขาได้ทวิตเตอร์นะครับมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถตกลงสัญญากับราฟาเอลวารานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แฟนผีคงน่าจะดีใจกันอย่างมากเลยครับ และค่าตัวของเขานะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบระดับวารานในจิ๊บจ้อยเลยนะครับ ค่าเหนื่อยเนี่ยน่าจะอยู่ที่แสนแปดนะครับต่อ week นะครับ สัญญาเนี่ยระบุไว้ว่า สี่ ปีนะครับ แล้วก็จะบวกออปชั่นเพิ่มไปอีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับ แต่ยังไม่ชูเสื้อนะครับ ตามการคาดการณ์เนี่ยน่าจะมาชูเสื้อวันพุธนี้หรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ข่าวนี้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วครับ ผมเลยอยากรู้ความคิดเห็นของคนดังๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับดีลนี้นะครับ ที่วารานนะครับจะย้ายมายังเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งนี้นะครับ เราไปถามคนดังๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ท่านเห็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของวารานมายูไนเต็ดแล้วใช่ไหมครับ ท่านคิดว่าวารานเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
ท่านคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยซื้อวารานมาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรครับ
เพราะจิตใจเขาดีไง
แล้วยูไนเต็ดเนี่ยสนใจที่จะซื้อนักเตะเพิ่มหรือเปล่าครับ หรือว่าจะสนใจคนไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เอาแล้ว ไม่เกี่ยว ไม่สนใจ
อืมผมคิดว่านะเขาเนี่ยก่อนเป็นผู้เล่นคนที่เก่งนะ แต่ถ้าเจอกับผมเนี่ยผมต้องบอกไว้เลยว่าเขาอาจจะเข้าโรงพยาบาลวันละสิบรอบก็ได้นะ ซึ่งผมต้องบอกไว้เลยว่าเขาเดี้ยงแน่นอนละ อืม นี่เขาย้ายมาพรีเมียร์ลีกแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ดีนะ ตัดบอลตัดเกมเนี่ยก็ทำได้ดี ผมคิดว่าเออถ้าเราได้เจอกันเนี่ยก็คงจะดีมากๆเลย แต่เราเนี่ยก็เคยเจอกันแล้วนะ อืม ก็เป็นผู้เล่นที่ดีแหละ อ่า ผมที่ผมพูดมาเนี่ย ผมหมายถึงโรลองกอสเชียนี่นะ อ่า นั่นแหละ โอ้ นี่มันต้องเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับยูไนเต็ดแน่นอน ผมมองว่านี่มันคือสุดยอดโคตรดีลมหาอำนาจเลยนะ การที่ได้วารานไปเนี่ย เออมันก็ดีมากๆเลยนะ เขาจะใส่เสื้อหมายเลขอะไรล่ะ ว่าแต่เอ่อยูไนเต็ดเนี่ยจะจ้างผมกลับไปทำงานที่นั่นอีกเมื่อไหร่อะ ผมเนี่ยอยากไปสร้างความชิบหายให้กับที่นั่นแล้วนะ อืม มันก็น่าดีใจมากๆนะ ซึ่งมันเป็นดีลที่คุ้มค่าแน่นอน ซึ่งมันจะเป็นการตอบแทนที่ดีแน่นอน ระดับนี้เนี่ยถ้วยแชมป์ต้องมามากมายแน่นอน เอ่อที่ผมพูดมาเนี่ย ผมก็พูดหมายถึงตัวผมนั่นเองนะครับ ไอชิบหายกูมึงพูดถึงวาราน